โอเคนะครับต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยผมพบรายการในอีเกมเมอร์กับผมเดฟวันนี้เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อที่ว่าตัวละครไหนบ้างในเกมที่จะมีโอกาส recrit ulti เป็น 7 ดาว แล้วก็ตัวละครที่มี ulti 7 ดาวอยู่แล้วจะมี recrit 7 ดาวเพิ่มหรือไม่นะผมนะโอเคก่อนที่จะไปเริ่มกันนะผมต้องขอบอกว่าตอนนี้จมูกผมตันแล้วก็ติดขัดมากทำให้พูดลำบากมากนะผมนะถ้าพูดตรงไหนไม่คล่องไม่ชัดหรือพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยกันนะครับผมนะโอเคมาดูเนื้อหากันดีกว่าสำหรับตอนนี้ปัจจุบันในตัวเกมนะผมนะได้มีตัวละครที่ปลดล็อกเป็น 7 ดาวแล้วอยู่ที่ประมาณ 40-50% เลย แล้วก็ยังมีตัวละครที่ยังไม่ปลดเป็น 7 ดาวอยู่อีกประมาณ 50% ก็ถือว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมนะโอเคสำหรับหลักเกณฑ์ที่เราจะมาใช้ในการวัดในวันนี้ว่าตัวละครไหนบ้างที่จะมีโอกาส recrit เป็น 7 ดาวเนี่ยก็จะใช้หลักเกณฑ์จากความเป็นไปได้มากที่สุด แล้วก็ สิ่งที่ตัวเกมมันเคยเอาออกมาใช้นะครับผมนะว่าตัวไหนมันจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะโอเค เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกก็คือในส่วนของตัวละครที่มีโอกาสจะ recrit เป็น 7 ดาวนะครับผมนะก็นะผมสำหรับตัวละครที่ผมเลือกมาในวันนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุด หรือก็คือมันดูเข้าเค้ามากที่สุดนะผมนะใครเห็นก็อาจจะคิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับผมนะเราก็เริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมนะสำหรับตัวของนารูโตะอุซุมากิร่างสีฟ้าสีหมวกแล้วก็ในส่วนของซาสึเกะร่างริเนะชลิงกัน ตัวนี้เป็นตัวละครที่มาพร้อมกันในส่วนของตัว 2 ปี Anniversary นะครับผมนะทำไมผมคิดว่า 2 ตัวนี้จะมา recrit 7 ดาว พร้อมกันหลายคนที่เห็นก็อาจจะ อ๋อหรือ get เหมือนกันว่าเอ้ย2ตัวนี้มันมาคู่กันนะ มันก็มีความเป็นไปได้นี่ที่มันจะมาเป็น 7 ดาวคู่กันใช่ไหมคืออย่างนี้ครับผมตัวของ 3.5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นส่วนของมาดาระกับฮาชิรามะนะผมนะซึ่งมันเป็นตัวละครที่มาพร้อมกันตอน1 ปีเป็น 1.5 1 ปี anniversary นะผมนะทีนี้ถ้าเกิดให้เรียงตามนะผมนะตัวที่จะมาต่อมันควรจะเป็นในส่วนของนารูโตะร่าง KLM แล้วก็ซาสึเกะร่าง EMS ใช่ไหมแต่กลายเป็นว่านารูโตะร่าง KLM แล้วก็ซาสึเกะร่าง EMS เนี่ยมันมาแล้วนะผมสำหรับ recrit 7 ดาว ก็เลยปัดตกไปสำหรับ 2 ตัวนี้ที่จะมาตอน 4 ปีนะผมนะและทีนี้นะผมตัวละครที่ยังไม่มาก็คือเป็นในส่วนของนารูโตะกับซาสึเกะผมก็เลยคิดว่า 2 ตัวนี้เป็นตัวละครที่มีความเป็นไปได้มากสุดที่จะมาตอน 4 ปี Anniversary นะผมนะมันก็จะมาเชื่อมโยงกับคู่ต่อมาก็คือในส่วนของตัวของอินดากับอาชูล่า2ตัวนี้นะผมนะในส่วนของอินดากับอาชูล่าเนี่ยมันมาตอนช่วง 2.5 ปี Anniversary ถ้าเกิดให้นับเรียงไล่มาจากตัวของนารูโตะกับซาสึเกะของวิธีนะครับผมก็คือ 2 ตัวนี้เนี่ยผมมีความทฤษฎีอยู่ 2 อย่างคือ 1 มันจะมาตอนช่วงก่อน 4.5 ปี กับเป็นตัวละครตอน 4.5 ปีไปเลย แต่สำหรับผมความเป็นไปได้มากสุดที่มันจะมาก็คือมาตอนก่อน 4.5 ปีนะครับผมนะก็คือไอตอนของนารูโตะกับซาสึเกะร่าง KLM เนี่ย มันมาก่อน 4 ปีนะผมนะ ซึ่งตัวของอินดากับอาชูล่าที่มันเป็นตัวละครช่วงจุดของปีเนี่ยก็คือ 2.5 ปีหรือ 1.5 ปีเนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยมากที่มันจะมาเป็นแบบว่าตอนฉลองปีใหญ่นะครับผมนะ ก็เลยคิดดูนะผมนะ ถ้าเกิดให้ไล่เรียงเนี่ยตัวของมาดาระกับฮาชิรามะมาตอน 3.5 ปี แล้วถ้าเกิดตอนช่วง 4 ปีเป็นนารูโตะกับซาสึเกะร่าง6วิถีจริงๆนะผมนะ ตอน ช่วงฉลอง 4.5 ปีที่จะมาในเดือนพฤศจิกาปีหน้านะผม เอ้ยขออภัย พฤษภาปีหน้านะผมนะก็มีความเป็นไปได้อยู่ 2 อย่างคือจะเป็นตัวละครใหม่กับเป็นในส่วนของนารูโตะกับซาสึเกะนะผมร่างชาโดว์แล้วก็ซากุระร่างเกนินจาวอจะมาอีกครั้งหนึ่งตอน 4.5 ปีนะผมนะผมคิดว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมันยังเทพอยู่แล้วก็ตัวละครเก่าๆมันยังไม่ได้เกิดก็เลยคิดว่าไอ้ตัวนี้อาจจะเลื่อนไปอีกนานคิดว่าถ้าเป็นไปได้มากสุดก็คงมา 4.5 ปีนะผมนะก็เลยคิดว่าตอน 4 ปีก็คงเป็นโตะกับเกะนะผมแล้วก็ในส่วนของก่อน 4.5 ปีจะเป็นอินดากาชูล่าแต่คือปัจจุบันตอนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะผมนะซึ่งตู้ประจำเดือนของสิงหาที่เป็น 7 ดาวคู่ยังไม่มาเพราะฉะนั้นก็จะมีเวลา 3 เดือนก็คือสิงหากันยาตุลาก่อนที่จะเป็นถึงเดือนพฤศจิกาที่เป็นฉลอง 4 ปีเพราะฉะนั้นตอน 4 ปีเนี่ยเราจั่วหัวไปแล้วเป็นในส่วนของนารูโตะกับซาสึเกะร่าง 6 วิถีนะผม 2 ตัวนี้และทีนี้ก็คือมันจะมี 3 ตู้ก่อนที่จะถึงช่วง 4 ปีเราจะดูกันว่า 3 ตู้นั้นจะเป็นตัวอะไรนะผมนะทีนี้ผมขอพูดตัวละครนอกโพยก่อนนะผมนะในส่วนของชิซุยอุจิฮะสำหรับตัวชิซุยอุจิฮะเนี่ยมันมีความเป็นไปได้น้อยมากที่จะ rekit 7 ดาวคู่กับคนอื่นนะผมนะเพราะตัวละครที่จะ rekit คู่กับชิซุยได้มีตอนนี้ก็คือ อิทาจิร่างแสงอุษานะผมแต่ว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากเลยผมก็เลยคิดว่าชิซุยเป็นตัวละครพิเศษที่อาจจะ rekit เป็น 7 ดาวคนเดียวเดียวๆเป็นตู้เดี่ยวมาดักเพชรก่อนที่จะถึงตอน 4 ปีจริงๆนะผมนะอาจจะเป็นตัวฉลองเปิดงานก็คือแบบตอนปีที่แล้วที่ว่าชิซุย rekit คนเดียวโดดๆนะผมนะเป็นตู้พิเศษตู้เดียวนะผมนะก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือปลดล็อกเป็น7ดาวแล้วก็ rekit ulti 7ดาวตู้เดียวตัวเดียวเลยนะผมนะก็เลยคิดว่าอันนี้มีความเป็นไปได้มากกว่านะผมนะที่จะมาตอน 4 ปีนะครับผมหรือว่าอาจจะมาก่อนหน้านั้น อันนี้ก็ต้องรอดูติดตามกันไปโอเคเราเริ่มที่คู่ที่1นะผมสำหรับในส่วนของตัวแรกก็คือโอบิโตะสีฟ้านะครับผมกับในส่วนของคาคาชิสีม่วงนะครับผมนะสำหรับตัวนี้มีความเป็นไปได้อยู่พอควรนะผมนะแต่หลายคนอาจจะคิดว่าตัวคาคาชิสีม่วงเนี่ยมีโอกาสไป rekit กับซาบุสะมากกว่าเพราะว่ามันมีภาพหลุดมาที่ว่าเป็นในส่วนของซาบุสะ สู้กับตัวของคาคาชิร่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนของซากุระที่สู้กับในส่วนของตัว ไอเนี่ยซาโซรินะครับผมนะก็คนอาจจะคิดว่าเอ้ย2ตัวนี้4ต้องบอกว่า4ตัวเนี้ยมันมีโอกาสที่จะ rekit ตามภาพแต่ผมคิดว่าไอตัวของที่มันเป็นตัวละครที่มันปลด7ดาวไปแล้วแล้วก็เป็นบอร์ด2ด้วยเนี่ยมีโอกาสน้อยนะครับผมที่มันจะมา rekit ในช่วงระหว่างนี้นะผมนะผมว่ามันควรจะเอาเป็นตัวเกิดทีหลังมากกว่าแบบว่าเป็น rekit ตอน SAM อะไรเงี้ยเพราะว่าผมคิดว่าหลังจาก4ปีไปเนี่ยตัว art card 7ดาวเนี่ยจะเป็นการ์ดที่แบบว่าเข้ามาแทนที่การ์ด6ดาวแล้วตัวละครที่มี ulti เป็นการ์ด6ดาวทั่วไปธรรมดาเนี่ยอาจจะน้อยลงแล้วก็อาจจะ rekit เป็น7ดาวกันเยอะขึ้นตู้ที่มาตอนพร้อมกับแซมเนี่ยอาจจะเป็นตู้ ulti 7ดาวแล้วก็ลดจำนวนเพชรที่สุ่มลงมาหรือว่าเพิ่ม rate มากขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะเป็นตัวของตัวเก่าๆอะไรแบบนี้เพื่อเอามาขายผู้เล่นเก่าที่แบบว่าอวยตัวนู้นตัวนี้อะไรประมาณนี้นะผมนะซึ่งในส่วนของตัวคาคิคู่กับซาบุสะผมก็คิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้แต่มันก็ไม่ได้ถูกปัดตกเลยทีเดียวแต่อีกอย่างหนึ่งก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของคาคาชิ double ชาริงกันกับในส่วนของตัวโอบิโตะแต่ผมคิดว่าคู่นี้มีความเป็นไปได้น้อยมากนะผมเพราะว่าไอ้คาคาชิ double ชาริงกันเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มาถัดจากหลังจากที่ตัวของโอบิโตะกับคาคาชิมันสู้กันแล้วเรียบร้อยผมคิดว่า ตัวที่มีโอกาสจะ recrit คู่กับตัวคาคาชิร่างนี้มากสุดคือจะเป็นโอบิโตะร่างครึ่งนะผมนะก็คือที่โดนซิสึครึ่งยึดไปครึ่งนึงแล้วก็ตัวเองเป็นร่างสีขาวครึ่งนึงอันนั้นนะมีความเป็นไปได้มากสุดแต่สำหรับไอตัวโอบิโตะสีฟ้ากับคาคาชิสีม่วงอันนี้ผมก็ให้ความเป็นไปได้เยอะกว่าซาบุสะกับคาคาชินะเพราะว่าสองตัวนี้เป็นตัวละครที่มี ulti คู่กันในส่วนของ Naruto Storm 4ที่เป็นเกมต้นฉบับของภาคนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะมี insert ขึ้นให้นะครับผม
やりますか。久方ぶりのツーマンセルだな。しくじるなよ、かかし。やるぜ。ああ。こんなとこでしょう。
ต่อมาคู่ต่อมาที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้อีกก็คือในส่วนของตัวละครเอางี้ก่อนดีกว่าผมจะบอกว่าตัวละครที่มีความเป็นไปได้ในการจะ recrit เป็น7ดาวก็คือตัวละครที่มันยังไม่ปลดเป็น7ดาวแต่ก็อาจจะมีคนแย้งได้ว่าเอ้ยตัวพวกนี้มันอาจจะปลดเป็น7ดาวตอน all out รอบถัดๆไปก็ได้อันนี้ก็เป็นความเป็นไปได้ที่ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าสำหรับตัวละครที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากสุดก็จะเอามาให้ตามที่ดูนี่แหละต่อมาก็คือตัวของคันคูโร่กับเทมารินะครับผมนะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวกาละนะครับผมนะซึ่งไอ้3ตัวนี้มันเป็นตัวละครสามทหารเสือของแก๊ง อะไรนะคาเซคังงินะครับผมนะซึ่งผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะที่มันจะ recrit เป็น7ดาวคู่กันก็คือมีได้2คู่ก็คือ1ก็คือเป็น คันคูโร่กับเทมาริ2คือเทมาริกับกาละและ3คือคันคูโร่กับกาละนะผมนะมีความเป็นไปได้อยู่ประมาณนี้นะครับผมหรืออาจจะมาเป็นตู้3ตัวพร้อมกันแบบตอนช่วงฉลอง3ปี Anniversary อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมแต่ก็คิดว่ามันยากอยู่เหมือนกันนะที่จะ recrit 3ตัวถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงฉลองแบบงานใหญ่นะครับผมแล้วก็ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะผมนะที่ผมคิดว่ามันหลุดโพยเหมือนกันก็คือในส่วนของตัว ปู่โอโนกินะผมนะเพราะว่าปู่โอโนกิไม่มีตัวละครที่ recrit คู่ได้เลยนะครับผมนะนอกจากจะ recrit กับพวก คาเงะด้วยกันนะครับผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวนอกโพยเหมือนกันต่อมาคู่ที่ผมคิดว่าเป็นไปได้นะผมก็คือเป็นในส่วนของตัวคิลเลอร์บีกับในส่วนของดารุยนะผมนะสองตัวนี้ยังไม่ปลดเป็น7ดาวนะผมแล้วก็เป็นตัวสายสีแดงเหมือนกันถึงมันจะอาจจะดูแบบว่าเป็นไปได้ยากแต่ก็คิดว่าตัวละคร2ตัวนี้มันมาจากแคว้นเดียวกันน่ะแล้วก็เป็นตัวคู่กันเนี่ยผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันที่มันจะ recrit คู่กันแต่ว่าหลายคนก็อาจจะคิดเหมือนกันว่าอาจจะเป็นลายครั้งนี้กับคิลเลอร์บีใช่ปะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นในส่วนของดารุยกับไอตัวของคิลเลอร์บีอันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ไม่อาจปัดตกทิ้งนะครับผมนะทีนี้นะผมนะมันก็จะมาสู่ในตัวที่ว่าตัวละครที่มันเป็น7ดาวที่ปลดล็อกไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ recrit ไหมแล้วก็ผมขอพูดว่ามันมีโอกาสนะผมเพราะว่าในส่วนของตัวพวกนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวของมินาโตะร่าง Reanimation คุรามา Ring Mode เพราะว่ามันเป็นตัวละคร7ดาวที่มี ulti เป็น6ดาวแต่ว่ามันก็ยังมี ulti recrit เป็น7ดาวมาเหมือนกันก็คือในตัวนี้นะผมนะซึ่งก็แปลว่าตัวละครที่มันเป็นปลด7ดาวไปแล้วก็ไม่ได้มี ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มาเป็น ulti 7ดาวเหมือนกัน ก็อาจจะมาในอนาคตแต่สำหรับผมคิดว่าตัวละครที่มันยังไม่ปลดเป็น7ดาวเนี่ยจะมีโอกาสมากกว่านะผมนะหรือก็ต้องดูว่าตัวละครไหนที่มันปลดเป็น7ดาวแล้วเนี่ยมีบอร์ดในส่วนของบอร์ด2ก็คือบอร์ด1ก็คือบอร์ดที่มันมีอุปกรณ์นินจา7ชิ้นนะครับผมนะโอเคสำหรับคู่ที่ผม list ไว้ตอนนี้ก็มีในส่วนของนารูโตะกับซาสึเกะร่างของวิถีนะครับผมนะมีในส่วนของคาคาชิซาบุสะคาคาชิละกับโอบิโตะนะครับผมนะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวแก๊ง3ทหารเสือก็คือในส่วนของตัวการะเทมาริแล้วก็ ดารุ คาคุโร่แล้วก็เป็นในส่วนของดารุยกับคิลเลอร์บีนะผมนะอันนี้คือแก๊งที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากสุดที่จะ re-kit เป็น7ดาวคู่กันนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ขอคั่นนิดนึงนะผมนะ อันนี้เป็นเนื้อหาส่วนเสริมหลังจากที่ผมทำคลิปวิดีโอเสร็จไปแล้ว แต่ผมลืมพูดในส่วนของหัวข้อประเด็นตัวนี้นะผมนะ เป็นหัวข้อที่อีกอันนึงที่สำคัญเหมือนกันนะผมนะ โอเค ผมลืมพูดไปอีก 2 อย่างคือ 1 คือตัวแก๊งที่มันอาจจะ re-kit เพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัวบูรุโตะนะผมนะมิซึกิแล้วก็ซาราดะที่เป็นรุ่น7ไอที่เป็นทีม 7 ในปัจจุบันนี้สำหรับซาราดะผมคิดว่าคงเป็น ulti พันปักษาผมตามฉบับอนิเมะในส่วนของตัวมิซึกิก็เป็น ulti โมเซนงูแล้วก็บูรุโตะก็ผมให้ไว้ 2 อย่างคือ ulti กระสุนกงจักรคาม่านะผมกับในส่วนของตัว กระสุนกงจักรคาม่าของตอนที่โมโมชิกิมันสิงร่างนะผมนะอันนี้ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นอันนั้นมากเลยถ้าเกิดเป็น7ดาวอันนั้นเนี่ยมันจะเท่มากเลยนะบูรุโตะเนี่ยทีนี้นะครับผมมาก็อีกอันนี้ก็คือในส่วนของตัวพี่น้องคินคาคุผมก็คิดว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันก็มีโอกาสที่จะ re-kit คู่กับดารุยเหมือนกันนะเพราะว่าไอตัวนี้ตอนภาคสงครามโลกนินจาเนี่ยมันสู้กันนะครับผมนะแล้วก็ยังมีคาคุสึที่ยังไม่ได้ re-kit นะครับผมนะอันนี้ต้องรอดูกันไปนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้ตัวหัวข้อหลักที่ผมจะพูดในตอนนี้ก็คือในส่วนของตัวน้องลินนะครับผมนะตัวน้องลินเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครที่มีโอกาสน้อยมากที่จะปลดเป็น7ดาวแล้วก็ re-kit ulti เป็น7ดาวเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตัวน้องลินตอนนี้ปัจจุบันมันเก่งและมันเทพมากนะผมมันเทพที่มันเป็นตัวต้องบอกว่ามันเป็น support อันดับหนึ่งของเกมนี้นะผมนะในเรื่องของการกันบ้านเพราะว่าตัวของมันเนี่ยเมื่อเข้าบ้านมานะผมนะมันจะ ulti ทำให้ตัวของทั้งทีมเนี่ยเป็น iframe ทั้งหมด10วิคือเป็นอมตะที่ไม่สามารถทะลุได้นะครับผมนะก็คือต้องบอกเลยว่าช่วงเวลา10วิถ้าเกิดทีมคุณบ้านคุณเนี่ยมันโหดมากเลยนะมันถ้าเกิดลินเป็นไอลินทำให้ทั้งทีมเป็นอมตะเนี่ยมันจะทำให้โอกาสในการกันบ้านชนะคุณเนี่ยแทบจะเกือบ 100% เลยก็ว่าได้ผมให้อยู่ที่ 80-100% เลย เพราะว่าน้องลินเนี่ยเอาไปไว้คู่กับบ้านไหนเนี่ยคือถ้าเกิดบ้านนั้นโหดอยู่แล้วเนี่ยมันจะโหดยิ่งกว่าเดิมถ้าเกิดทั้งทีมเป็นอมตะนะครับผมนะคือในส่วนของตัวน้องลินเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ามันมีโอกาสน้อยมากที่จะปลดเป็น7ดาวเพราะว่าตัวน้องลินในปัจจุบันเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วมัน perfect อยู่แล้วผมเข้าบ้านมา ulti ปุ๊บเป็นอมตะทั้งทีมใช่ไหมแต่คือการที่มันจะทำ re-kit ulti เป็น7ดาวมาแปลว่า ulti 7ดาวอันนั้นเนี่ยมันต้องดีกว่าอันเก่ามันต้องแบบว่าเข้าบ้านมาปุ๊บใช้งานได้เลยทันทีแบบอันเก่าแล้วคือทั้งทีมก็ต้องเป็นอมตะเหมือนกันหรือไม่ก็อาจจะได้ buff อย่างอื่นมาเพิ่มเติมแทนแต่ผมคิดว่าอมตะเป็นสิ่งที่สมควรที่สุดสำหรับน้องลินนะแล้วก็ ถ้าเกิดมัน re-kit เป็น ulti เป็นมาแบบว่าทำ damage ด้วยแล้วก็ เป็นอมตะด้วยเนี่ย มันจะเกรียนมากแต่ว่าการที่เข้าบ้านมาปุ๊บอมตะไอ ulti แล้วทำให้ทั้งทีมเป็นอมตะพร้อมทำ damage ใส่ศัตรูด้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เกรียนมากเลยนะผมคิดว่าการที่ ulti มาแบบทำ damage เลยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่สำหรับน้องลินนะผมนะคือในปัจจุบันตัวนี้มันก็มีตัว ulti ที่พอใช้งานปุ๊บทั้งทีมเป็นอมตะเหมือนกันก็คือในส่วนของนารูโตะร่าง KLM ที่ rekit มานะผมนะ ulti มันเนี่ยไม่ใช้งานตั้งแต่เลเวล1เลยนะอาจจะทำให้ทั้งทีมเนี่ยเป็นอมตะผมไม่แน่ใจว่าต้องเก็บหลอดแดงให้เต็มหรือเปล่าแต่คือพอใช้งานปุ๊บทั้งทีมจะเป็นอมตะทันทีนะผมนะเหมือนกับน้องลินนะผมก็เลยคิดว่าน้องลินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะ rekit จริงๆเนี่ยในอนาคตจะต้องมีตัวละครที่มันเก่งกว่านี้กว่าน้องลินมาก่อนน้องลินถึงจะสามารถ rekit ได้นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน้องลินเนี่ยมีโอกาสน้อยมากที่จะปลดเป็น7ดาวเพราะว่าถ้าเกิดปลดเป็น7ดาวปุ๊บเนี่ยตัวละครน้องลินจะเป็นตัวที่โดนเพ่งเล็งหรือเล็งเป้ามากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดมันแบบว่าโดนอัพบอร์ดถึงบอร์ด2แล้วเลือดมันเป็นแสนเนี่ยถ้าเกิดน้องลินฆ่าน้องลินไม่ตายนะผมนะสามารถ ulti เป็นอมตะให้ทั้งทีมได้รัวๆเลยก็คิดว่าอาจจะถูกปัดตกไปนิดนึงตัวของน้องลินนะผมเพราะว่า คงต้องรอดูกันไปอีกระยะหนึ่งว่าจะมีตัวที่เก่งกว่าน้องลินมาหรือเปล่าน้องลินถึงจะถูก rekit นะผมนะก็ต้องรอดูกันไปนะครับผมโอเคไปรับชมเนื้อหากันต่อ โอเคทีนี้เรามาสู่หัวข้อที่2กันดีกว่าหัวข้อที่ว่าตัวละครที่มี ulti 7ดาวอยู่แล้วจะ rekit ulti เพิ่มหรือไม่นะผมนะตอนนี้ขอพูดเลยว่ามีโอกาสสูงนะผมแล้วก็ขอพูดเลยว่าเป็นไปได้นะผมเพราะว่าด้วยตัวของนารูโตะร่าง Light เนี่ยมันมี ulti เป็น7ดาวอยู่แล้วแล้วก็ตัวละครเป็น7ดาวด้วยซึ่งมาตั้งแต่ตอน3ปี Anniversary เลยนะครับผมนะซึ่งการที่มันจะ rekit เป็น ulti 6ดาวเนี่ยมันจะทำให้ตัวนี้ดูง่อยลงนะผมก็เลยคิดว่าแน่นอนว่าตัวละครที่มันมี ulti 7ดาวอยู่แล้วเนี่ยมันจะมาแน่นอนสำหรับพวกตัวแก๊งนารูโตะซาสึเกะซากุระนะผมนะทีนี้มันก็จะมาอยู่ตรงที่ว่าไอตัวละครที่มัน rekit เป็น7ดาวไปแล้วมันจะมีโอกาสมาอีกหรือไม่สำหรับผมคิดว่ามีนะครับผมนะเพราะว่านารูโตะกับซาสึเกะเนี่ยนารูโตะมันจะมาจบแค่ที่ไทเบสบอมเหรอหรือว่าซาสึเกะมันจะมาจบแค่คิรินไลนิ่งเหรอผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะผมอย่างเช่นอิทาจิผมคิดว่าอิทาจิอาจจะ rekit 7ดาวเพิ่มอีกนะผมเพราะว่าตัวอิทาจิมันยังสามารถไปสุดได้มากกว่านี้จริงอยู่ที่ skill ปัจจุบันมันดีแล้วแต่ ulti ผมคิดว่ามันยังไปได้ไกลอีกนะผมก็คือตัวของ ulti Perfect Form ซูซาโนะโอนะผมนะเดี๋ยวเราจะมี insert ขึ้นให้
いいだろう。あれを見せてやる。
นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมก็คือตัวคนที่ตัวละครที่คนบทกันมากที่สุดก็คือในส่วนของเพนเทนโดจริงอยู่ที่ skill ปัจจุบันนี้มันเป็น iframe ทุก skill ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับตัวเพนนะผมพร้อมกับ ulti มันเนี่ยค่อนข้างจะง่ายไปนิดนึงสำหรับใครหลายคนก็คงจะพูดกันนะผมก็เลยคิดว่าเพนเนี่ยมันควรจะมี ulti ที่ดีกว่านี้นะครับผมนะอาจจะเป็นแบบว่าขายเทพพิชิตฟ้า2ที่แบบว่าเอา ulti เดิมเนี่ยมารีเมคใหม่แบบตัวของนารูโตะร่างเซียนนะผมที่ว่าเป็น ulti ดาวกระจายกงจักรแต่เอามา rekit ใหม่ให้มันดูดีกว่าเดิมหรือตัวของนารูโตะร่างโฮคาเงะที่มันเป็น ulti ไทเบสบอมอันเก่าแล้วก็เอามารีเมคใหม่ให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วก็มันแบบว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะผมก็เลยคิดว่าตัวละครที่มันมี ulti 7ดาวมาแล้วนะผมนะพวกที่แบบว่า ปลด7ดาวแล้วนะแบบพวกตัว ที่เป็นตู้คู่ผมคิดว่ามันจะมี7ดาวมาเพิ่มอีกในอนาคตนะผมแต่ว่าต้องรอดูว่าตัวไหนจะมีมาบ้างผมนะสำหรับตัวของนารูโตะกับซาสึเกะร่างพ่อเนี่ยผมคิดว่ามีเป็นไปได้2อย่างคือจะมี ulti มาเพิ่มกับเป็นร่างใหม่ไปเลยก็คือเป็นนารูโตะร่างจักระไปเลยกับซาสึเกะร่างที่ถอดผ้าคลุมออกอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะผมนะแล้วก็ตัวละครที่คนรออีกก็คือตัวละครของตอนช่วงภาค The Last แต่มันเป็น ตัวละครร่าง movie จะมาไม่มานี่ก็ต้องรอดูกันแต่ผมก็คิดว่าน่าจะมานะถ้าเกิดมันเอาโอบิโตะร่างพ่อมดมาได้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะที่มันจะเอาร่าง The Last มาเพราะมันก็เป็นตัวละครของเกมนี้เหมือนกันนะผมนะเนี่ยไอตัวละครที่มันไม่ควรจะมาในเกมมันก็ยังมาได้นะครับผมนะโอเคนะครับผมก็มีเนื้อหาประมาณนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะผมนะอันนี้เป็นเพียงแค่การแนะนำและการคาดเดานะผมนะเอาใช้หลักการจากความเป็นไปได้มากที่สุดนะผมขออภัยโอเคก็มีเท่านี้ไว้เจอใหม่ครั้งหน้านะผมนะมีอะไรอยากสอบถามก็พิมพ์มาที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ถ้าคิดว่าอยากติชมตรงไหนหรืออยากจะแนะนำเพิ่มเติมตรงไหนก็บอกมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน see you bye ผมจะไม่นะครับบ๊ายบาย เราขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะผมสำหรับตัวเพนนะผมความเป็นไปได้ที่ผมคิดว่าน่าจะมาเป็น ulti รีคิดอีกรอบหนึ่งก็คือ รวมแสงอุตสานะครับผมนะซึ่งในเกม Storm 4 มันมี ulti นี้อยู่นะผมนะเป็น ulti ที่ใครหลายคนก็ชอบเหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ตอนจบแล้วกันนะผม
集合しろ。集合しろ。3。うるさいやつだ。神にさえない。アンナ。アマテラス。貴様。神羅転生。誰にも止められぬ。今こそ裁きの時だ。